เย็ก็ได้คุยมัมโอ้โหทำไมวะใช้ไม่อานาค่ะส้นอ่ะใช้ไม่เตอ้์ว้ดึมหน O É bonito. É. Tenho มนวัดส no, I mean, mm ุทกิมงคลฉันครับ

Oh สายก็รงลงไปเชนจะไม่งาสีเทียนเพื่นีบ้าเมื่อันไงคช่ไหช่มึงเยวาไงเ่เสัเนอดตัวใช้อยู่กูตัดท้องผิดวางเต้าเหียบนนั่นเองมาต้าเลยนะมาา เีใช่กาโอุ้ดแต่ตมือตันตันซึ่มือตันนะมืนตันน่ะมือนะตาปมนี็ยแตม่ไ่อยู่นะมินตันไ่เห็นทาขาวขาตั้งแต่ยางเนาะขวเขาตังแต่างตาอยู่ประมาณนี้ัดองใช่ตด่งเันเท่าก็อยู่ เฮ้ยนี่ก่อนจะดองท่ายอยู่แต่งัดต้องามเดินอยู่เฮ้ยาานี่ก่อนจะดองมีเอาเน่ยรัดีกองนะครับทางต้อยไปดับปุง ไม่ข้ามาไม่อันนี้เจดีนะครับไม่ไม่ไม่รเดี๋ยว